สวัสดีค่ะ ดิฉัน PD สุนิสาลาดแก้ว อดีตอาชีพทำอาชีพค้าขายค่ะ ปัจจุบันทำธุรกิจพอรีนาเป็นอาชีพ ก้าวเข้ามาในธุรกิจพอรีนาเพราะประทับใจสินค้า ทานแล้วสุนิสามีสุขภาพดีมาก และยังมีรายได้อีกค่ะ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่สุนิสาประทับใจมากๆก็คือ ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีหลายทริปแล้วค่ะ และเรายังมีออนไลน์ Work from Home ทำงานที่บ้านได้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจธุรกิจพอรีนาโทรมาสอบถามได้ค่ะที่เบอร์ 0656324993 พอรีนาเน็ตเวิร์คโอกาสดีๆ ที่ทำได้เลย ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี สวัสดีค่ะ